ขมวดปมไปใหญ่เลยไม่ได้คลี่ปมเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าเราก็มีหลาย ๆ โรงแรมที่ได้รับการรับรองแล้วนะครับ Staff engagement ก็จะรวมถึงการฝึกอบรมด้วยเนาะนะครับดังนั้นพนักงานต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ sustain ด้วยนะครับ อ่ะต่อมาไม่ใช่แค่พนักงานนะครับ ลูกค้าที่มาพักก็ต้องมีเกี่ยวกับ customer experience ด้วย นั่นหมายความว่าต้องมีการ เขาเรียกว่า ตรวจวัดใช่ไหมตรวจวัดความพึงพอใจของลูกค้า นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองนะครับต้องรวม sustainability ไปด้วยเนาะ นะครับ คือ หลาย ๆ ที่ก็จะมีระบบของเราเองใช่ไหมครับ ในการวัด customer satisfaction ก็ต้องไป add เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ sustain เข้าไปด้วยว่า คุณมี perception แล้วแต่เนาะด้านเกี่ยวกับระบบความยั่งยืนของโรงแรมในระดับใดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ ขอให้มีให้ auditor เห็น keyword สักนิดนึง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่อง customer experience นะครับ ต่อมา accurate promotion ข้อนี้หมายความว่า เวลาเราจะโปรโมทอะไรเนี่ย เราจะโปรโมทแบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 ไม่ได้ เขาเรียกว่า exaggerate คือ over ไม่ได้เลยนะครับ ตอนที่ไปอบรมเขาจะโชว์ตัวอย่าง เช่น มีอะไรนะ มีนก เงือกสมมติเอาเป็นรูปนกเงือกมาแปะอยู่หน้าเว็บไซต์ของโรงแรม ประมาณว่าถ้าอยู่มาโรงแรมนี้จะเจอนกเงือก แบบนี้ไม่ได้ เพราะว่านกเงือกที่อยู่บนหน้าเว็บ มันต้องโชว์ให้เห็นตลอดเวลาในขณะที่อยู่โรงแรมถูกไหม ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะโชว์ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้อง โปรโมทให้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นอย่าเขาเรียกว่าอย่าโปรโมทเกินจริง นะครับ อันนี้ auditor เขาก็จะเช็คด้วยนะครับว่าหน้าเว็บไซต์ตรงกับหน้างานไหม มันอาจจะมีอย่างอื่นอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นกิจกรรมที่มันไม่มีแล้วไม่เคยไม่มีเกิดขึ้นแล้ว อยู่ ๆ เอาออกไปแล้วเนี่ย auditor มายังเห็นสอนโยคะตอนเช้าอยู่เลย แต่จริง ๆ ไม่มีแล้ว แบบนี้ก็คือไม่ accurate promotion ละนะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของอาคารสถานที่ ข้อนี้ก็หลาย ๆ คนก็จะกังวล หลาย ๆ คนที่มาจากโรงแรมที่อยู่ในเมืองกันซะส่วนใหญ่ไหมครับ เป็น City Hotel ใช่ไหมครับ เวลาออกแบบเนี่ยมันในข้อกำหนดมันต้อง represent ความเป็นท้องถิ่น culture ถูกไหมนะฮะแต่โรงแรมเราเป็นยังไงฮะ กระจกใสวาววับนะใช่ไหมฮะ สวยงามเลยนะครับ จริง ๆ แล้วไม่ได้ต้องกังวลขนาดนั้นว่าการออกแบบอาคารจะต้องแบบ represent ถึงความเป็น ไทยอย่างเดียวใช่ไหมครับ หรือเป็นความเป็นท้องถิ่นนะครับ แต่ขอให้เรามีส่วนเล็กน้อยแสดงให้เห็นก็ได้นะครับว่าณท้องถิ่นนั้นเนี่ยเวลากลับไปวันนี้เราต้องไปควานหาแล้ว ข้างๆโรงแรมเราท้องถิ่นใกล้ๆโรงแรมเราเนี่ยมันมีอะไรเป็นจุดเด่น วันนั้นไปตรวจภูเก็ตมา โรงแรมอะไรไม่รู้ออกแบบซะล้านนาเลย นะฮะแบบเป็นล้านนาอยู่ที่ภูเก็ตถ้าเป็น auditor ก็ต้องถามว่าเราได้แรงจูงใจแบบไหน นะครับก็ต้องตอบ auditor ให้ได้ นะครับ กลับมาที่ตรงนี้ก่อนเรื่อง compliance ตัวอาคารสถานที่ต้องเช็คโซนนิ่งด้วย เดี๋ยว auditor ต้องเช็คโซนนิ่งด้วยครับว่าโรงแรมเราอยู่ใน commercial area ไหม หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปอยู่ในแหล่งที่เป็นพื้นที่ที่ sensitive ครับ เช่นอยู่ใกล้ๆกับ อุทยานแห่งชาติ ถ้าโซนนิ่งไม่ถูกข้อนี้ก็ พอขึ้นเป็น compliance แบบนี้ครับ ถ้าไม่สอดคล้อง เช่นตั้งผิดโซนนิ่ง มันควรจะเป็น minor หรือ major ครับ ใช่ มันควรจะเป็น major ถูกไหม ดังนั้นข้อที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายครับ พยายาม comply ก่อน ไม่งั้นจะเป็นประเด็นรุนแรงได้นะครับ อ่ะ Impact กับ Integrity ก็คือการออกแบบโรงแรมให้แบบมันสอดคล้องกับท้องถิ่น พื้นที่และสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่นเราไปอยู่ใน เป็นโรงแรม ในพื้นที่ของเขาใหญ่ แต่เราออกแบบเป็นดีไซน์ไฮโซหรูหรา แนวแบบเขาเรียกว่า เป็นกระจกใสสวยงาม modern เกินไปอย่างเงี้ยก็ต้องระวัง แบบนั้นเนาะดังนั้นเราต้องดูก่อนครับว่าเราอยู่ใน sensitive area ไหม นะครับ sensitive area หมายถึงอาจจะมีทั้ง cultural แล้วก็ environment สิ่งแวด nature ด้วยนะฮะดังนั้นต้องระวังนะครับ เคยมีอยู่ภาพหนึ่งที่เขาเคยเอามาให้ auditor นั่งจับผิด คือในภาพเนี่ย อาคารเป็นอาคารไม้สวยงามข้างๆเป็นแบบธรรมชาติ ทะเลสาบ แต่ในภาพนั้นนะมี NC อยู่หนึ่งเรื่องก็คือใช้เก้าอี้พลาสติก เป็น NC เลยนะ เพราะว่าไอตัวเก้าอี้พลาสติกเนี่ยมันไปทำลาย ภาพลักษณ์ ของพื้นที่นั้น แอบ นะครับ ดังนั้นเราเวลาเราทำอะไรมันก็ต้องคุมโทนเนาะ ออกแบบโรงแรมก็ต้องพยายามคุมโทนนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ sensitive area ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ดังนั้นเราในฐานะของโรงแรมครับ เราสามารถที่จะแบบ บอกได้ว่า เป็นเพราะอะไร เช่น มันเป็นโทนของโรงแรม มันเป็นคอนเซปต์อะไรบางอย่างนะครับ รู้สึกเหมือนจะพูดเยอะเหมือนกัน กลัวจะไม่ทันต้องรีบแล้วแหละ <laughs> นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องการออกแบบนะครับ Access for all ข้อนี้ก็ต้องระวังเนาะห้องพัก จริง ๆ ห้องนี้ไม่เราเรียกว่าห้องพักคนพิการเนาะตามกฎหมายต้องมี แต่มันไม่ใช่แค่ห้องพักคนพิการนะดังนั้นในทุก area ของโรงแรมครับ คนพิการต้องสามารถเข้าถึงได้ บางโรงแรมอาจจะมีแบบ เป็น step เวลาจะเดินเดินไม่ได้หรือล้อเลื่อนเลื่อนลำบากก็ต้องถูกดีไซน์มาให้เหมาะสมลิฟต์ต่างๆ ก็ต้องคิดถึงด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือการเป็นเจ้าของพื้นที่น้ำแล้วก็ property ต่างๆนะครับ อันนี้ต้องมั่นใจว่าเราเป็นเจ้าของตามกฎหมายด้วยเนาะ นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เรา ทางโรงแรมจะต้องมีจัดให้กับเขาเรียกว่า กับลูกค้าที่เข้ามา เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะโรงแรมมันอยู่ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวัง เราต้องมี interpretation หรือข้อมูลตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับไกด์ นะฮะบอกว่าถ้าคุณจะเข้าวังต้องทำตัวอย่างไง ปฏิบัติตัวแบบไหน นะครับ ดังนั้นหน้าที่ของโรงแรมก็ต้องไปดูด้วยเดี๋ยวข้อ 3 section C culture ต้องไปดูว่าเรามี heritage อะไรใกล้ๆโรงแรมบ้าง นะครับ บางคนเอาวัง บางคนเอาเจดีย์เก่าแถวนั้น บางคนอาจจะเป็นชุมชนท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่แบบ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอันนี้นะครับ เราก็ต้องมีการให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ การให้ข้อมูลอาจจะเป็นกระดาษก็ได้ หรืออบรมพนักงานก็ได้นะครับ 10 นะครับ เราก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับ destination นั้นด้วย คือเวลาอยู่โรงแรมเนี่ยคล้ายๆ CSR นั่นแหละ นะครับ เราก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับ destination ใกล้เคียง ไปประชุมร่วมไปบริจาคเงินได้หมด นะครับ จบข้อ A ละ นะครับ จริงๆจะมี Q&A ด้วยตอนท้าย แต่ตอนนี้กำลังคิดว่าถ้าสงสัยถามเลยก็ได้นะครับ มีคำถามไหมครับ section A ไม่มี คือดูแล้วรู้สึกว่าสบายมากข้อนี้ <laughs> นะครับ ข้อแรกมันจะค่อยๆ นุ่มๆก่อน นะครับ ข้อ B จะเป็นเรื่อง Social กับ Economic แล้วนะครับ ข้อนี้คือ Community Support อย่างที่บอกคือเราต้อง support สังคมรอบๆบ้านเราด้วยนะครับ ดังนั้น รอบๆบ้านเราจะ support ยังไงอะนะฮะ เดี๋ยวคุณทิติพงศ์อาจจะมี success story ของโรงแรมที่เคยไปตรวจมาเล่าให้ฟังนะครับ อาจจะไป ให้ทุนการศึกษาได้ไหม ได้บริจาคเงินช่วยได้นะครับ หรือมีsession ในการไปฝึกอบรมให้กับเด็กๆแถวโรงแรมได้ไหมครับ ได้นะครับ เวลาโชว์หลักฐานเนี่ยโชว์ทุกอย่างให้อย่างเต็มที่ ถ่ายรูปหลักฐานการชำระเงินโชว์ให้หมดเลย นะครับทำระบบต้องอวด <laughs> นะครับอ่ะต่อมานะครับ local employment ข้อนี้ก็เป็นประเด็นที่สงสัยและถามกันเยอะ อยู่เมืองไทยใครเป็น local ครับ local employment คน local คนไทย คนจีนเป็น local ไหม คนจีนที่อยู่มา3 generation อย่างผมอยู่เป็น local ไหมฮะ ต้องไป identify นะ ตอนไปตรวจใช่ บางคนบอกว่าอยู่ภูเก็ต การอยู่ภูเก็ต คนภูเก็ต identify ยังไง อันนี้เมื่อกี้เราพูดในเชิง nation แต่เราพูดในเชิง provincial แล้วเนี่ย จังหวัดแล้วเนี่ย ถ้าเราบอกว่าอยู่ภูเก็ต เราต้องจ้างคนภูเก็ต ถูกไหม จ้างคนภูเก็ต ภูเก็ตแบบไหน อยู่มากี่ปี ต้องตั้งแต่เกิดไหม หรือยังไง บางคนไม่ได้มองแค่นั้น เขาจะมองแบบในหลาย ๆ ด้านด้วยนะครับ เช่น คนชาวพื้นเมืองอย่างเงี้ย อย่างเช่นถ้าเป็นที่ออสเตรเลียก็จะมี Aborigine ก็เป็นชนพื้นเมือง ข้อนี้ก็ค่อนข้าง sensitive เหมือนกัน หลาย ๆ โรงแรมเขาก็จะตีโจทย์กันหลากหลายมากเลยครับ เป็นคนไทยพอไหม เป็นคนจังหวัดนี้พอไหม หรือเป็นคนอำเภอนี้ อันนี้ก็ต้องไปลองคิดดูนะครับ ดังนั้นหมายความว่าคุณไม่ได้ไปกีดกั้นให้มีเฉพาะคนนอกพื้นที่เท่านั้นไง ทุกคนทุกพื้นที่สามารถได้โอกาสเดียวกันนะครับ ต่อมาพอ local employment แล้วก็ต้องพูดถึง local purchasing ด้วย ดังนั้นการจัดซื้อท้องถิ่น ข้อนี้ก็ยากนะ เคยมีโรงแรมที่หัวหินถาม ที่หัวหินไม่มีใครเป็น local เลยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นคนร่ำคนรวยมาจากกรุงเทพมาเปิดขายของ เปิดร้านอย่างเงี้ย ดังนั้นไอ้คำว่า local purchasing คืออะไร ข้อนี้ก็มีข้อถกกันครับ เขาก็เลยจะมีข้อกำหนดเพิ่มเติมนะครับ additional requirement ว่าอ่ะอะไรคือ local ด้วย หนึ่งในนั้นที่เขาให้เราโฟกัสเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะมี 8 ข้อนะ ที่เขาจะให้เราโฟกัสเพิ่ม ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือว่าอาหารสด fresh good จะต้องถูกใช้ในของท้องถิ่นประมาณ 25%ในรอบของ initial certification ครับ นั่นหมายความว่ารอบ 3 ปีแรกของใบ cer เราต้องโชว์ให้ auditor เห็นนะครับว่าเราใช้ของท้องถิ่นที่เป็นของสดอย่างน้อย 25%
อย่างนี้ในเมืองไทยก็ถือว่าเป็นของ
<laughs> นี่แหละครับ ถ้าเรามองเป็น nation มันก็คือเมืองไทยถูกไหมแต่ถ้าเรามองเป็นจังหวัดมันก็จะเริ่มยากขึ้นนะครับดังนั้นคำว่า local เนี่ยจะมองในแบบไหนนะครับ ถ้าเราผมมองว่าถ้าจุดไหนเป็นพื้นที่ที่เรา support ได้ เป็น local ที่มีจริงเราต้อง support local ข้างๆเราก่อนนะครับ ค่อยๆ ขยายรัศมีแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ ส่วนในรอบ cert ที่2 cert ถัดไปเนี่ยนะครับ จะต้องเพิ่มขึ้นจาก 25 เป็น 50 แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองพยายามดูก่อนฮะ ต่อมานะครับ นอกจาก local 2 local นั้นแล้ว local ที่ 3 คือ local entrepreneur ฮะ ก็คือเราต้อง support คนที่เป็นเจ้าของกิจการท้องถิ่น จะเป็นใครก็ได้ เช่น เราไปซื้อขนมหวานมาเสิร์ฟในโรงแรมอย่างเงี้ย นะครับ จะต้อง local จริงนะ บางคนเขาก็ถ่ายรูปร้านอาหารนั้นมาโชว์ด้วย ว่าซื้อจากร้านนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะหมายถึงเราเปิดโอกาสให้เขามาขายของในโรงแรมด้วยก็ได้ หรือเราอาจจะไปจ้างพนักงานขับรถหรือ transfer ที่เป็นบริษัทท้องถิ่น entrepreneur ใช่ นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราต้องไป ทำให้เราได้ข้อมูลมาว่าเขาเป็น local ไหม นะครับ ต่อมานะครับ B5 ก็คือ harassment ข้อนี้ก็ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น harassment ในเชิงของ ผู้ชายกับผู้หญิง เพศที่ 3 หรือแม้กระทั่งเด็ก ต่างๆนะครับ หรือ เพศเดียวกันอะไรได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่ากลุ่มอ่อนไหวเนาะเรียกว่ากลุ่มอ่อนไหวใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีพวกกลุ่มที่เป็นกลุ่มน้อยนะครับ รวมถึงอาจจะหมายถึงพวกเด็กวัยเด็กๆชายเซ็กส์ก็ไม่อนุญาตให้ support นะครับ ต่อมาความเท่าเทียมกันนะครับ โอกาสที่ได้เท่าเทียมกัน คือทุกคนต้องมีโอกาสเติบโตได้ครับ นะครับ หมายความว่า ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะเพศไหนนะครับ หรือว่าเป็นศาสนาใด ทุกคนสามารถเป็น GM ได้หมด <laughs> ดูรุนแรงเนาะดูเป็น GM ได้ทุกคน นะครับ ก็คือเราไม่กีดกันไงนะครับทุกคนสามารถที่จะเติบโตได้หมดเลยนะครับ Decent work decent work คืออะไรครับ Decent work คือพนักงานต้องได้รับสวัสดิภาพและสวัสดิการอย่างเหมาะสมนะครับ อันนี้ให้รวมถึงพื้นที่ด้วย นะครับ พื้นที่ต้องสะอาดมีไฮยีนที่ดี ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราไปกินเราไปทานข้าวใน canteen แต่ canteen ไม่มีอ่างล้างมือ เป็นประเด็นไหมฮะ เป็น เพราะว่าพนักงานมือสกปรกแล้ว ไม่สามารถที่จะมีสวัสดิภาพที่เหมาะสม สวัสดิการที่เหมาะสมนะครับ รวมถึงพวก living wage ด้วยครับ living wage คืออะไรฮะ Living wage ไม่ใช่ minimum wage ใช่ไหมฮะ ดังนั้นข้อกำหนดตรงนี้ก็จะมีข้อกำหนดเพิ่มเติมด้วย เขาบอกว่าโรงแรมต้องจ่ายเงินเป็นแบบ living wage คือค่าจ้างที่เหมาะสมในการใช้ชีวิตได้ เหมาะสมกับค่าครองชีพ เราสามารถเข้าไปเช็คตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็น reference เมืองไทยเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ living wage ที่เขา ระบุมา ประมาณ14,000กว่า 14,000กว่าบาท นะครับ ถึงจะอยู่รอดในเมืองไทยได้ นะครับ ดังนั้นเราต้อง declare หมดเลย นะครับว่า ถ้าไม่ใช่ถ้าเงินมันประมาณ10,000เดียวอะนะครับ แล้วคุณมีอะไรเขาคุณจ่ายอะไรให้เขาอีก เพื่อ cover 14,000บางที่ก็เอา service charge มาบอกเนาะ ช่วงนี้ service charge ดีไหมฮะ โอเค ยิ้มเชียร์นะฮะ ช่วงนี้ service charge ดีก็เอามาใช้ เอามารวมกันไปได้ การมีสวัสดิการอาหารก็ได้ครับ เอามารวมกันไป นะครับ โอเคนะครับ Community Service จะหมายถึงโรงแรมต้องไม่ใช่ตัวการครับ ในการที่ทำให้เขาไม่มีน้ำใช้ ไม่มีไฟใช้ เคยได้ยินข่าวไหมฮะ บางโรงแรมเคย ขโมยน้ำใช้หมดเลย ทั้งจังหวัด เคยไหม มันมีนะ อยู่ที่อำเภอหนึ่ง นะครับ มันมีโครงการมหาศาล ที่ใช้น้ำมหาศาลเลยนะฮะ ดังนั้นน้ำหมด อำเภอนั้นจังหวัดนั้นนะครับนอกเพราะเป็นเพราะโรงแรมนั้นอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น community service ก็คือว่าเราต้องพยายามอย่าเป็นตัวการที่ทำให้น้ำไม่มีใช้ไฟไม่มีใช้ นะครับ กับเพื่อนบ้านเรากับชุมชนของเรา นะครับ ส่วนข้อนี้นะครับ B9 B9 ก็คือว่า เราต้องไม่มีกิจกรรมที่จะไปกระทบกระเทือน ต่อการดำเนินชีวิตปกติ ของชุมชนครับ อยู่ๆวันหนึ่งโรงแรมเราไปตั้งใช่ไหมครับ โรงแรม 5 ดาวที่อยู่หัวหิน ทุกโรงแรมเลย ขวางทางเข้า หมดเลยถูกไหมสมมุติแต่บังเอิญเขามีช่องรูให้เราเดินทะลุได้เนาะแต่ถ้ามันไม่มีอ่ะโรงแรมต้องอนุญาตใช่ไหมครับ ให้ชุมชนสามารถเดินทะลุ เข้าผ่านชายหาดได้ด้วยอย่างเงี้ย เพื่อป้องกันไม่ให้แบบเกิดการไป interrupt การใช้ชีวิต ของชุมชน แบบนั้นนะครับ หรือเวลามีงานแต่งงานอย่างเงี้ยนะฮะเวลาแต่งงานเล็กๆไม่มีผลกระทบหรอก แต่เวลาแบบแต่งงานกันมีแบบแขกประมาณหลายร้อยคนพันคน รถที่มาจอดอเข้าโรงแรมเนี่ยไปขวางทางใช้ชีวิตของ ชุมชนได้ไหม ไม่ได้ นะครับ ดังนั้นทุกอย่างที่เป็นผลกระทบทางโรงแรมจะต้องมีการกำหนดวิธีการหรือ mechanism ในการรับข้อร้องเรียน จัดการข้อร้องเรียนนั้นด้วยนะครับ โอเค ข้อ B จบแล้ว มีคำถามไหมครับ ไม่มี เป็นไงครับ เดินมาถึงมาครึ่งทางแล้ว ถือว่าง่ายขึ้นไหม ยังง่ายอยู่ใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งท้อนะฮะ เรายังเหลืออีกครึ่ง <laughs> นะครับ ต่อมาเป็น culture ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ในส่วนของ culture เนี่ยนะครับ ข้อแรกเลยคือ cultural interaction เมื่อกี้เราไปยุ่งกับชุมชนแล้วไม่พอ เราต้องไปยุ่งกับสถานที่ที่เป็น heritage ด้วย อย่างที่บอกองค์กรต้องไปหา heritage มา ใกล้ๆโรงแรมเป็นอะไรนะครับ บางที่เป็นวัดเก่า วัดเก่า100 ปีอย่างเงี้ย เราก็เอาโรงแรมนั้นนะมาเป็น heritage ได้ ดังนั้นในฐานะที่เราทำระบบ sustain ครับ เราต้องไปมีส่วนร่วมกับวัดเก่าๆ100 ปีนั้น ในการไปช่วยทำนุบำรุงพัฒนาปรับปรุง หรือให้ทำให้วัดเนี่ยมีระบบ sustain ของเขาเอง การแยกขยะอะไรก็ได้นะฮะ ดังนั้นตรงนี้เราก็เข้าไปมีส่วนร่วมครับC2 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ protect cultural heritage นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็น heritage แบบไหน เป็น natural เป็น culture นะครับ มันต้องถูก protect ครับ เช่นเราจะมีเรื่อง do and don't บอกกับ guest ที่มาว่า ถ้าคุณไปวัดตรงนี้ คุณต้องห้ามทำอะไรนะครับ ห้ามไปขีดเขียน ต้องไม่ใส่เสื้อแขนกุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราต้องไป protect เขาด้วยนะครับ การทำระบบค่อนข้างยุ่งกับคนอื่นเยอะเนาะ sustain นะครับ C3 นะครับก็คือเป็นการ present culture กับ heritage คล้ายๆกับข้อที่เป็นอาคารนะครับ อาคารก็ต้องออกแบบมาให้มันสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราก็ต้องไปออกแบบให้อาคารของเราเนี่ยมันมีความไม่ขัดแย้งกับพื้นที่กับ heritage นั้นนะครับ ผมก็เคยเห็นหลาย ๆ โรงแรมนะครับ ที่เขาออกแบบมาให้แบบโรงแรมมีความคล้ายวัง คล้ายวัดอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวขออนุญาตเอาเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวมาพูดได้ไหมฮะ คือพอตรวจระบบตรงนี้เราก็เริ่มสังเกตมากขึ้น ตอนนี้ที่บ้านผมเป็นคนนครสวรรค์ฮะ ที่บ้านมีเซ็นทรัลแล้วดีใจมาก แสดงว่าเราเจริญแล้วนะฮะ คือผมจะเห็นเซ็นทรัลยุคใหม่สมัยนี้เขาจะออกแบบอาคารโดยอ้างอิง ใช่ ความเป็นท้องถิ่น อย่างนครสวรรค์เขาจะไปอ้างอิงเกี่ยวกับหลังคาเป็นแบบจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละคล้ายๆกันเลยครับ ดังนั้นอย่างที่บอกถ้าเราไปกังวลว่าโรงแรมเราไม่ได้ถูกออกแบบมาแต่แรก เราก็พยายามไปจัดหาการ decorate ในโรงแรมครับ เช่นการติดรูปภาพก็ได้นะฮะใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเราทำระบบเราต้องเป็น storyteller เล่าเรื่องเป็น โน้มน้าวให้ auditor เข้าใจนะครับว่าเนี่ยเรามีการสร้าง story ของโรงแรม concept ในการ present เรื่องของ culture กับ heritage แล้ว นะครับดังนั้นไม่ต้องกังวล จริงๆ หลาย ๆ คนผมว่าเราก็กังวลหลาย ๆ อย่างถูกไหมครับ แต่เวลาที่เรามีอะไรฐานเดิมอยู่แล้วเนี่ย เราแค่ add up เข้าไปครับ ไม่ต้องไปกังวลว่ามันทำไม่ได้ นะครับ หรือแม้กระทั่งอาหารครับ อาหารที่เราดีไซน์ออกมา อาจจะอ้างอิงอาหารท้องถิ่น เช่น โรงแรมแถวเพชรบุรีก็ต้องมีข้าวแช่ละมาแล้วแหละ แบบนั้นนะครับ ไปเหนือก็ต้องมีอะไรฮะ ข้าวซอย ไปภูเก็ต หมูฮ้องต้องมา แค่นี้เองเพราะเรา check point ว่าเราทำได้แล้ว ถามว่า มันต้องมีเยอะไหม มีรูปอันเดียวได้ไหม ทั้งโรงแรม modern หมดเลยแต่แล้วเราไปอยู่แถวอยุธยา มีรูปแปะเจดีย์อยุธยาหนึ่งอันได้ไหม คือรู้สึก ความรู้สึกเราน้อยไปถูกไหมฮะอ่ะไปเพิ่มสักหลาย ๆ จุดหน่อย หรืออาจจะออกแบบดีไซน์เสื้อผ้าพนักงานให้เป็นทรงโบราณอยุธยาได้ไหมฮะ ก็ได้ ไม่ได้ยากนะครับ ต่อมานะครับ Artifact ข้อนี้จากที่ตรวจโรงแรมมาทั้งหมด เคยเจอไหมฮะ Artifact คือของเก่าของโบราณ ห้ามมีการซื้อขาย ของเก่าของโบราณ เช่น เศียรพระตัดมาจากอยุธยาจริง ๆ อย่างเงี้ย ห้ามซื้อขาย แต่บางโรงแรมถามว่าเรา มีพระที่หล่อใหม่ หรืออาจจะเป็นพระที่แกะสลักมาวางในโรงแรมได้ไหม มันไม่ใช่ของเก่า เราไม่ได้ซื้อขายด้วย ไม่ใช่ artifact นะครับ ก็ไม่ต้องกังวล นะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าใครสงสัยไม่กล้าถามตอนนี้ เรามีช่วง networking ช่วงเจอหน้ากันคุยกัน แอบมาเดินสะกิดซักถามได้นะครับ จบข้อ C แล้วข้อ C จะ มีแค่ 4 ข้อเองนะครับ ข้อ D ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ สิ่งแวดล้อม ข้อนี้จะมีข้อที่เป็นข้อ environment เนี่ยที่เป็น additional ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรอ่ะมาดูข้อ D1 ครับ เราต้อง conserve ต้องเขาเรียกว่า conserve คือรักษานะครับ อนุรักษ์ทรัพยากรไว้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราต้องมีการจัดซื้อที่เป็น environmentally preferable ก็คือพยายามซื้อของที่มันดูรักโลก มาใช้งาน อุปกรณ์ต่างๆ ต้องดูรักโลกนะครับ บางอย่างอาจจะมี certify ก็ได้ มีใครสามารถตอบได้ไหมครับว่าถ้าเราจะซื้อของแล้วกันที่มันมีการให้การรับรองด้านระบบ sustain มันคือระบบอะไรบ้างครับที่เราเคยได้ยิน
มีของประมง
มีไหมครับ
ซีนะ
MSC ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นระบบ sustain โดยตรงเนาะเวลาหลาย ๆ โรงแรมตอนนี้อาจจะเริ่มหันมาซื้อปลา MSC อันนี้ถือว่าเราซื้อของที่เป็น Sustainable Certified แล้วนะครับ หรืออาจจะเป็น ถ้วยกระดาษที่เป็น FSC ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มี เงินทุนเพียงพอแล้วกัน โรงแรมเราอาจจะเริ่มต้นด้วยเงินทุนที่น้อยหน่อย เราอาจจะไม่สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้อพวกระบบ MSC Certified ได้ เราก็ต้องอาจจะต้องโชว์หลักฐานครับ ว่ามันมาจากระบบ Sustain เช่น เราไปซื้อ Happy Egg Chick Free Range อะไรก็แล้วแต่ Cage Free เราไปตรวจเลยครับ แล้วก็มาบอก Auditor ว่าเราไป Verify แล้ว เขาไม่ได้ Certify นะ แต่ว่าเราไปเห็นมาว่าเขามีการปลูกการเลี้ยงที่ Sustain เหมือนกัน ก็โชว์ได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เองนะครับ เขาก็จะมีการ มีข้อกำหนดที่บอกว่าการจัดซื้อตรงนี้